ละแวก หอกข้างแคร่ที่คอยลอบกัดอยุธยาอยู่เสมอ สมเด็จพระนเรศวรจึงไม่เคยไว้วางใจเขมรเลย และแล้ววันหนึ่ง พระองค์ก็ตัดสินใจบุกเมืองละแวก เพื่อจับพระยาละแวกมาสำเร็จโทษด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงมีพระราชประสงค์ชัดเจนว่าจะต้องปกป้องบ้านเมืองจากศัตรูทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพม่าที่รุกรานเข้ามาไม่หยุด หรือกัมพูชาที่คอยฉวยโอกาสลอบแทงข้างหลังอยู่เสมอ ทุกครั้งที่อยุธยากำลังสู้ศึกกับพม่า เขมรก็มักจะยกทัพเข้ามาปล้นชิง ฆ่าเผาผู้คน สร้างความเสียหายซ้ำเติมอย่างโหดเหี้ยม จนสมเด็จพระนเรศวรไม่อาจทนปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อีก พระองค์จึงตัดสินพระทัยครั้งใหญ่ที่จะยกทัพหลวงไปตีกรุงละแวก ซึ่งเป็นราชธานีของกัมพูชาในเวลานั้น การศึกครั้งนั้นดุเดือดกองทัพอยุธยาบุกเข้าเมืองหลวงได้สำเร็จ พระองค์สามารถจับพระยาละแวก กษัตริย์เขมรผู้เย่อหยิ่งได้อย่างสิ้นท่า และนำตัวกลับมากรุงศรีอยุธยา เพื่อให้ทั้งแผ่นดินได้เห็นอำนาจของกษัตริย์นักรบแห่งสยาม เมื่อถึงเวลาสมเด็จพระนเรศวรทรงประกอบพิธีปฐมกรรมอันลือลั่น พระยาละแวกถูกบังคับให้นั่งอยู่ใต้แท่น ส่วนพระองค์ประทับอยู่เบื้องบนท่ามกลางผู้คนแน่นขนัด พระองค์ทรงล้างพระบาทแล้วปล่อยน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นรดลงบนพระเศียรของพระยาละแวกต่อหน้าธารกำนัล ภาพนั้นสั่นสะท้านใจและอัปยศไปพร้อมกัน และทันทีที่พิธีสิ้นสุดลง พระองค์ก็มีพระบัญชาให้ประหารชีวิตพระยาละแวกทันที นี่ไม่ใช่การลงโทษกษัตริย์เขมร แต่คือข้อความที่สมเด็จพระนเรศวรส่งไปถึงกัมพูชาและประกาศให้โลกรู้ว่าอยุธยาไม่ใช่เมืองที่จะยอมให้ใครมาดูหมิ่นหรือฉวยโอกาสได้อีกต่อไป นับจากวันนี้และอีกหลายร้อยปี กัมพูชาก็ไม่กล้ายกทัพเข้ามารุกรานไทยอีกเลย ความโหดเหี้ยมและความเด็ดขาดในครั้งนั้น กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพระบารมีและอำนาจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และถ้าย้อนมาถึงปัจจุบัน หลายคนก็บอกว่า ฮุนเซน ผู้นำกัมพูชายุคใหม่ ก็คือลูกหลานของพระยาละแวกนั่นเอง เลือดขี้โกงเลือดแทงข้างหลัง ที่เคยทำกับไทยเมื่อหลายร้อยปีก่อน ก็ยังคงวนเวียนไหลอยู่ในตัวผู้นำเขมรท่านนี้ ไม่ต่างอะไรจากบรรพบุรุษเลย แล้วคุณล่ะ เชื่อว่าเรื่องพิธีกรรมนี้เป็นตำนานหรือความจริง คอมเมนต์กันเลยค่ะ